แล้วก็เปลี่ยนเกียร์เกียร์สองเอาลองเบรกลองลองเบรกดูก่อนลองเบรก อ่าผ่อนคันเร่งแล้วเบรก ไม่ไม่ หมายถึงว่าลูกค้าขับไปข้างหน้าแล้วลองเบรกดูสิครับ
อ๋อแบบไม่ต้องผ่อนคันเร่ง
อ่าไม่ต้อง กดลงกดลง อ่ากดลง
ไปเด้อเบล
อ่าลองเบรกดูผ่อนคันเร่งแล้วลองเบรกอ่าเบรกเบรกแล้วเหยียบเลย นั่นแหละให้มันชินก่อนลองอีกสักรอบหนึ่ง ลองให้มันชินครับ อ่าเบรกลองดูอ่านั่นแหละครับเนี่ยจังหวะเบรก คราวนี้ลองจังขับไปแล้วก็ลองเปลี่ยนหนึ่งสองสามสี่ลองวนไปวนมาดูครับ ลองหัดโค้งหัดอะไรดู
ถ่ายหน่อยสิ
เกียร์สอง
เหยียบไปข้างหน้าใช่ไหมคะ
อ่าเหยียบไปข้างหน้าครับผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่งด้วย
ฮะ
ผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่งแล้วก็เปลี่ยนเกียร์
อ๋อผ่อนคันเร่งแล้วก็ค่อยเหยียบ
อ่าผ่อนคันเร่ง ผ่อนคันเร่งเปลี่ยนเกียร์ กดไปให้ดังเกียร์สองไม่ต้องหยุดรถอ่ะ สองแล้วก็อ่ะสามสี่ไปเลยก็ได้อ่ะขับไป เราลองขับโค้งไปโค้งมาดูก่อน
เอ้ยจะไปตำไง เอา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  เอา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  แล้วเบิ่งเล็กน้อยครับรถมา
บ้าบ้าจะมาถอยได้ถอยได้จะไปเห็นคนตายตัว